เสร็จหรือยังบันไดช่างแก้วเนี่ย ทำอยู่คนเดียวครับ โอ้ไมโคร เสร็จยังเนี่ย อ้าว เปลี่ยนคันแล้วบ่ ฮะ เปลี่ยนคันแล้วนะสวัสดีครับโอ้อยู่กันเยอะแท้
ไม่เป็นไรไม่คบกันก็ไปซื้อมาอีกรอบนึงก็ได้
<laughs>
ขอบคุณมากๆเลยครับ
โอ้
สปอนเซอร์ เอ็มร้อยต้องเข้าแล้วนั่นเนี่ย
ใช่ใช่
นะ ให้แต่เขากินก็พอแล้วผมไม่กินไม่เป็นไรหรอก
ใช่ไหม
เอา
ไม่ต้องกินล็อกชายใหญ่อ่ะ
เห็นพี่มาผมก็ดีใจแล้ว
อะไรเนี่ย บันได มาแต่ละวันนี่อยู่ ไม่เท่ากันเลย บางวันก็2 3วันนี้มาอยู่กันเยอะแท้
นี่สี่สองคนทางนั้น
นี่ทำบันไดเหรอ ทำกระไดเหรอ ใส่กันนี้
ใส่คันนี้
อ๋อนี่ซื้อเหล็กมาทำกระไดเหรอ ฮะ ไอเหล็กนี่นะ
แต่
โอ้นี่ช่างปั๊บใส่รองเท้าหล่อเลย ฮะ ใส่รองเท้าหล่อเหลาใช่
ไม่ได้เตะเหล็กเยอะเกินไปแล้ว
<laughs>
เตะเหล็กพอเลย
จะใส่ข้าวไหมจะเตะคุณก็พอ
เออ
ที่ลง
เอาไปขุดอะไรเนี่ย ฮะ
ทองหรือเปล่า
ขุดหนูเปล่า
ทำไส้ไก่มั้งเลย
อ๋อนี่จะทำปีกเหรอ ทำปีก
ใช่
แบบ slope เลยใช่ไหม slope ตามร่องเลยนะตามแบบเขาเลยนะ
ตามสูตร
อ๋อ นี่พวกกี่เล็ก
อย่างนี้มันยังรู้เลย มันจะอยู่ประมาณนี้บอก
ฝั่งนี้ทำอะไร
อย่างนี้มันรู้เลย
ปึ๊บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ช่างโจ้ ได้ทำงานทำการแล้วไปอยู่ราชบุรีนี่ ได้เมียอยู่ราชบุรีไหม ได้เมียอยู่ราชบุรีไหม
จะกลับราชบุรีแล้วครับ
ฮะ
จะกลับราชบุรีแล้ว
จะกลับอีกแล้ว อ้าวอ้าวอ้าวร่วงร่วง อันนี้คืออะไรช่างแก้ว อันนี้คือ
บันไดครับ
บันได สูตรไหนอีกอ๋อนี่
โอ้มีหลายสี
อ๋ออันนี้ของ ใจอีก
ครับผม
กว่านี้หนาเลยเนาะนี่คือ
นะสนใจไหมแข็งแรง
มันแบบไหนแบบไหนนี่
แข็งแรง
อู้ดูอ่ะ
ต้องการความแข็งแรง
มันใช่เหรอนี่บันไดเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ หน้า7เลยนี่
อันนี้หน้า8
หน้า8
ครับ
โอ้แล้วนี่หน้าอะไรครับนี่ หน้าอะไร
หน้าด้าน
<laughs>
นี่หน้าด้านนะ
เออโอเคโอ้หน้าด้านนี่กำ โอ้นี่บันไดของเทเลอร์ช่างเอก แบบไหนวะนี่ แบบพับเหมือนกันป่ะ
ครับครับครับ
พับยังไงตัวนี้ พับแบบไหนพับแบบบันได
ทำนี้
แบบทีเดียวเลยใช่ไหม แบบพับทีเดียวเลย หรือว่าพับทีละข้าง ฮะ
ทีละข้าง
พับทีละข้าง
เพราะมันหนักไงตัวข้างแต่จริง
อ๋ออันนี้มันหนัก
ทำทีเดียวเลยก็ได้นะ ขนาดเนี้ยทำทีเดียวเลยก็ได้แต่
ทีเดียวแต่ใช้กระบอกใหญ่เนาะ
ครับ บอก2 นิ้ว แกน2 นิ้ว แกน2 นิ้วครึ่งก็ได้
ผมว่าพับทีเดียวดีกว่า
ครับ
ใช้กระบอกใหญ่ไปเลย
ใช่ แกน2 นิ้วครึ่งเนี้ย3 นิ้วเนี้ย
ใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่รถเราเนาะ
อ๋อ
<laughs> เราออกความคิดเฉยๆ
อ๋อ
<laughs> เออ ทำไป
เดี๋ยวเรา
ทำไมมันสั้นอย่างเลยเนาะ
ฮะ
สั้น
2 เมตร 2 เมตรก็เป็น4 เมตรแล้ว
อ๋อสองท่อน อ๋อสองท่อนสองท่อน อู้แต่เหล็กเขาโคตรหนาเลย หนาจัด เนี่ยเหล็กที่เขาซื้อมาทำ โอ้เดี๋ยวรอชมบุ้งกีนะ บุ้งกีขุดคลอง นี่ โอ้แบบ slope สวยๆเลย อันนี้ก็ อันนี้ใช้ใบมีดหรือเปล่าใบมีดรถไถเหรอ
นี่มุมนี้เลยนี่เลย
น่าจะเป็นใบมีดรถไถนะเนี่ย
รถเกียร์รถเกียร์
ฮะ
รถเกียร์
ใบมีดรถเกรด
รถไถมันแตก
อ๋อใช้ของรถเกรดเลย
รถไถมันแตกเลย
อ๋อรถไถมันแตกเหรอ
แต่รถเกียร์ทนนะ
รถเกรดทนกว่า นี่ใส่ของใครเนี่ย
ฮะ
ของชายใหญ่เหรอ
ลูกค้า
ของลูกค้า รถเล็กเหรอ รถประมาณเท่าไหร่
40
40
35 40มันก็ใช้สลับเข้ากัน
รถเกี่ยวทำอะไรนะรถเกี่ยว
ไปเปลี่ยนสายพานเปลี่ยนอะไรเดี๋ยวจะไปเกี่ยวข้าวแล้ววันที่วันเสาร์เนี่ย
วันเสาร์นี้ลงแล้วลงไหน
ข้าวเขาเนี่ย
เนี่ย
ครับ
ลงได้แล้วเหรอ
น้องกระต่ายตายเหรอ
อ๋อ ไปดูหน่อย อันนี้ยังไม่เสร็จเหรอ ยังไม่เสร็จรอลูกปืน ฝนก็ตกทุกวันจะเกี่ยวได้บ่ ตกทุกวันจริงๆครับ นี่ ทีมงาน รถเกี่ยวครับ ฝนก็ตกทุกวันจะเกี่ยวยังไงช่วงนี้ฝนมันตกดิ สวัสดีครับ นี่ทำสองคนเหรอ
ครับ
เปลี่ยนอะไรมั่งเนี่ย
เปลี่ยนสายพานใหม่
สายพานอย่างเดียว
ครับ
นี่ก็จะเป็นสิทธิ์เจริญนะครับ น่าจะปีเท่าไหร่ ปี2000เท่าไหร่ รุ่นนี้14หรือเปล่าสเปคก็ได้นะคันนี้ ตัวเดินก็เป็น10อู้นี่ตัวเดิน200ดิ เนี่ย200นะครับนี่ตัวเดิน200ไม่ใช่12นะนี่ ตัวเดิน200โรลเลอร์ก็น่าจะ10ลูก โอ้ นี่ไงเครื่อง ฉีดน้ำแรงนี่โอ้ดูครับ มอเตอร์บักเอฟเลย เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง อันนี้ก็ พังครับ 8E พัง น้ำมันเครื่องไม่ขึ้น น่าจะปั๊มน้ำมันเครื่องพังครับ อู้เสียงเครื่องบินบิน ไม่รู้ว่า F16 หรือว่าเครื่องบินพาณิชย์บินทุกวันเลย นะคนไหนขับครับปีนี้
เกือบน็อตพี่เลย
อาราบอร์
ครับผม
ใครขับ
นี่ครับผมเลยครับ
นี่วะ มาจากไหนนี่
มาจาก หน้าเขา
อยู่แถวนี้ป่ะ อะไรนะ
มาจากหน้าเขา
หน้าเขา
ใช่ ทางไหนหน้าทางไหนหลัง
ก็เล่าว่าหน้าอยู่แล้วถูกแล้วก็ทางมันขึ้นทางโน้นเนาะไม่ใช่ทางตก
หน้าเขาอ่ะ พนมรุ้งอะนะเขาเรียกหน้าเขาเหรอ
ครับผม แรกเลย
ไอทางขึ้นฝั่งนู้นป่ะ บ้านอะไรนะบ้าน
จุ๊
แต่จุ๊เหรอ ยี่ไม่ใช่ดิ รถภาคกลางมาเยอะยังแถวทัดบุ
ไม่รู้นะเห็นแต่จุ๊มาแล้ว
กะจะเอากี่ไร่ปีนี้ <laughs> แต่ปีนี้รถภาคกลางไม่ค่อยมาหรอก แต่ก็ไม่แน่นะ
เกลียว
นี่ก็ไอ้หลง 550,000น่าจะทำบันไดขึ้นคันนี้แหละ ต้องสองคันนะครับคันใครคันมันจะได้แบบ รวดเร็วทันใจ นี่อันนี้หรือเปล่า นี่
รถหน่อยเนาะขุดเมตรกว่า2 เมตรอะ นั่นแหละ
ตอนนี้มัน ไม่เหมือนก็ใกล้เคียงวะ
ของใหม่เลยนี่ ใช่ใหญ่ใบหนึ่งกี่พัน
2-3 พันเนี่ยพี่ประมาณนี้แหละ
เนี่ย
ถ้าคนที่จะไปซื้อเอาไปทำ ใบสโลปเนี่ย ขุดสระ ไม่ต้องไปซื้อ ของเก่าหรอกพี่ดันของเก่าโลละตั้งหลายบาทซื้อของใหม่ดีกว่า
ซื้อของใหม่ดีกว่า เอาละครับชายใหญ่แนะนำว่าถ้าใครที่จะทำ slope นะ ไอ ใบมีดเนี่ยแนะนำไม่ใช้ของรถเกรดนะครับ คือถ้าของรถไถมันจะแตกนะครับของเกรดเดอร์เลยซื้อของเกรดเดอร์มาใส่เลยนะ ทน
เพราะผมเคยไปซื้อมาแล้วไปซื้อของมือสองที่ก็ถอดทิ้งนะครับ
ยุ่งเคย อันนี้ก็ของเกรดเดอร์เลยนะกี่เม็ดนี่
2 เมตรเท่าไหร่2 เมตร
2 เม็ดกว่าเหรอ ดูบันไดรถใจโคตรใหญ่เลย ใหญ่จัด เนี่ย ประมาณเนี้ยพอดี ไอ้นั่นโคตรใหญ่เห็นไหม ใหญ่เลย นี่ อันเนี้ยพอดีแล้ว อ๋อเจอกันใหม่ครับ ไม่สอดเอาเลยฮะ สอดเอาไม่ได้เหรอ ทำแบบสอดอะ ทำแบบสอดแล้วก็เชื่อมอะ มันจะหักไหม ไม่น่าหักหรอกเนาะ
สอบแบบไหนนะ
ทำรูสอดแล้วก็เชื่อมตามรู
ตรงนี้นะ
ต้องจอบุ้งกี๋อะพี่
<laughs> เจาะบุกยีวะ อ๋อก็ประมาณนี้สำหรับท่านใดนะที่ อยากจะทำ slope บุ้งกี๋สโลปแนะนำให้ไปซื้อ ของเกรดเดอร์นะครับทนกว่าใบมีดรถไถนะครับบางคนก็ยังไม่รู้นะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ